สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวดอกันนะครับ แล้วก็ตอนที่เกี่ยวข้าวดอนี่มันแดดร้อนมากเลย อ่าเราก็ต้องหยุดพักเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อจะให้ร่างกายนั้นปรับสมดุล อ่าร้อนเย็นให้มันเอ่อ เป็นปกตินะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานแบบกลางกลางแจ้งตลอดเวลาเนาะ ก็เลยจะมาพาอ่า เล่นปี่นะครับผมปี่ปี่ที่จะทำจากเอ่อตอฟางนะครับผมที่เราเกี่ยวไปเมื่อกี้นะเนาะเราก็ตัดเอาตอฟางมานะเป็นของเล่นตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วเวลาเราไปเกี่ยวข้าวแล้วก็ช่วงที่แบบว่าพักผ่อนระหว่าง ที่อ่าเราเกี่ยวเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเราก็จะอืมนั่งใต้ร่มไม้นะครับด้านหลังนู่นนะครับจะเป็นทุ่งนาที่เอ่อเอ่อปลูกข้าวดอไว้ตอนนี้ก็สุกแล้วกำลัง เก็บเกี่ยวกันเนาะนี่ก็ ก็จะมาทำปี่ให้เพื่อนๆได้ชมเนาะปี่ก็จะทำจากตอฟางนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง <laughs> อ่าก็ตัดตอฟางมาก็ตัดท้ายมันออกเนาะอย่างเงี้ยเดี๋ยวอันนี้เอามาเป็นกำเลยเนี่ยเอามาเป็นกำเลย อ่าเดี๋ยวจะเลือกมาสักตัวหนึ่ง นี่ครับผมเราก็จะมาตัดหัวมันออกก่อนนะครับผม ตัดตรงนี้ออกเอาเคียวนี่แหละเราตัดเอา ก็จะตัดปลายสั้นยาวก็แล้วแต่สะดวกนะครับผมก็เอ่อถ้าตัดยาวก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งถ้าตัดสั้นก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งเราก็จะมาตัดอ่าตรงใกล้ๆอ่าปล้องมันนะฮะแล้วก็ทำเป็นลิ้นนะฮะลิ้นอันนี้จะยาวนิดนึงนะครับผม แล้วก็พอมาดีดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะใช้อ่า ไอตัว ตัวเปลือกหุ้ม ซังข้าวฟางข้าวเนี่ยแหย่เข้าไปใน ในโพรง ของ ตอข้าวก่อนเพื่อที่จะให้มัน มีช่องว่างเวลาเป่าแล้วก็จะมีเสียงนะครับเนี่ยเสียงดีดนะแล้วก็เราเป่าดูนะครับ ไม่ดังครับผม ด้วยสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราเราไป ดูกันอีกที ไม่มีเสียงครับอืมไม่มีเสียง อาจจะยาวไปเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับผม แล้วลองเอาลิ้นสั้นๆดูครับ ลิ้นสั้นๆดู นะครับผม แล้วก็แหย่ ไปนี่ สมัยเด็กๆใครเป็นชาวนาภาคอีสานเนี่ยก็จะรู้ดีนะว่าอ่า ของเล่นที่เราแบบ พอเอาลูกไปเลี้ยงด้วยตอนที่เราเกี่ยวข้าวตอนที่เราทำนาเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้ให้ลูกจะเล่นนะชาวนาชาวไร่มัน เอ่อรายได้ก็น้อยแล้วก็ของแบบ ทอยของเล่นอะไรเหมือนสมัยเนี้ยก็ไม่มีนะก็เกมบนมือถือก็ไม่มีวิดีโอวิดีโอเกมอะไรก็ไม่มีนะครับก็นี่แหละครับเป็นเป็นของเล่นเด็กๆนะฮะ ก็ คนพูดก็อยู่ในยุคนั้นเลยฮะสี่สิบห้าสิบปีนะครับผมนะเดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับว่ามันจะมีเสียงดังไหม ไม่ดังครับท่านผู้ชม ด้วยสาเหตุอะไรเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองทดสอบกันไปเรื่อยๆนะครับผม ดังแล้วครับดังแล้ว ตกใจมากเลยนึกว่าจะโชว์ไม่ได้ <laughs> นึกว่าจะโชว์ให้เพื่อนๆชมไม่ได้เนาะ นี่ครับนี่เครื่องเล่นสมัย เราเป็นเด็กๆนะครับใครจำได้บ้างช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าตอนเป็นเด็ก เล่นกันยังไงนะครับผมแล้วก็เคยเคยเล่นตัวนี้ไหมนะครับคนที่เป็นชาวนาจริงๆนะครับเป็นชาวนาที่แบบว่าอยู่ชนบทนะครับอยู่ที่ ห่างไกลความเจริญนิดนึงนะครับที่แบบว่าพ่อแม่ไม่ได้เป็น รับราชการหรือเป็นครูเป็นอะไรที่แบบว่า มีฐานะหน่อยเนาะก็จะ คุ้นชินกับตัวนี้เลยฮะปี่จากตอฟางนะครับเอามาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับผมทำง่ายๆครับทำง่ายๆแล้วก็เด็กๆก็จะเป่าแข่งกันนะครับเสียงระงมไปทั่ว ท้องนาเลยนะครับผมเรามาฟังกันครับ จำจำกันได้ไหมครับเราก็มา ระลึกความหลังกันเนาะนี่ทำจากตอฟางแล้วก็บางคนเขาก็จะทำเป็น ลิ้นตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทำเหมือนขลุ่ย ก็จะมีหลายๆช่องเสร็จแล้วมันก็จะมีทำเป็นตัวโน้ตได้ด้วยนะครับดังนั้น ตัวนี้ก็จะ มียาวมีสั้นแล้วมันก็จะทำให้เกิดเสียงที่มีความแตกต่างกันทำให้แบบเกิดความไพเราะทางด้านดนตรีได้นะครับวันนี้ก็เลยนำปี่มาฝากเพื่อนๆนะครับผมหวังว่าคนที่เคยมีประสบการณ์อยู่ที่ต่างจังหวัดทางแถบภาคอีสานแล้วก็ อยู่ ที่ ทำนานะน่าจะ ได้รู้จักกับปี่นะครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วมีนวดข้าวก็จะ พาไปนวดข้าวโดยใช้ไม้ค้อนนะไม้ค้อนเขาเรียกว่าไม้อะไรเนาะผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆนะว่า ไม้ที่เขาใช้ เอ่อ นวดข้าวออกจากแบบโค่นข้าว แล้วก็ไอ้ตัวที่แบบตี ตี อ่า ข้าวที่เหลือจากหัว หัวโค่นมันที่มัน มันตีออกได้ไม่หมดน่ะ เขาจะใช้ไม้อีกชนิดหนึ่งนั้น มันชื่ออะไร เดี๋ยวรอรับชมตอนต่อไปนะครับผม จะเอามาฝากนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ